แอลเอ้ย
โอ้ เฮ้ย ยินดีๆ อ่ะ ยินดีๆ อ่ะ
แอล ไอ้อึ่งแปลว่า
อึ่งแปลกแน่เหรอ
เฮ้ย ยินดีได้ ยินดี
ยาสีฟัน มาหน่อย อ๋อ เคยชิดๆ กันหน่อย ชิดๆ
โอ้ย
โอ้ย
แปลงปาก แปลงปาก แปลงปาก
ต้องแม่ เดี๋ยวแปลงปาก แปลงปาก ต้องแม่น้อย
เก๊กแค่โลเลยอะ
เก๊กเนี่ย ต้องเข้ามาแล้ว ต้อง
แปลงปาก ฮ้องเพลง ทำมิวสิก ทำมิวสิก
กอด กอด กอดคอ โอ้ย
เดี๋ยวลงได้มา
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เข้ามาหน่อย บอกอันน่ะ ใกล้ๆ ต้นไผ่หน่อย จะเหมาะ
อังกฤษกับฝรั่งเศสครับ
ไอ้เต้นะมา ฮะ ไอ้เต้นะมา
นี่ นี่ เปิดคุย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จุบส่ง จุบส่ง ไอ้เหี้ย เลยอ่ะ
อ่ะ เด็ก เด็กอ่ะ จุบส่ง อ่ะ เดี๋ยว เอามา มา เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ไปอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ไง อยู่นิ่งๆ ไง เออ แปลง แปลงนิ่งๆ เอาเลย หนึ่ง สอง เอาเลย
เฮ้ย ถ่ายปุ้น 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 ถ่ายปุ้น
เอามา มา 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 เอากำ กำ
ถ่ายปุ้นเลย ถ่ายปุ้นเลย ซูม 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 ซูมที่ก้น ซูมที่ก้น ที่ก้น เออ เอาใหม่ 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 หน่อยไง นมเบี้ยวไอ้แฮเลย ดูขี้ปุ่มกับเมียไงเออไอ้ขี้เลียดอ่ะ ขี้ปุ่มกับยืดเนี่ย
นี่มันอัดมาแล้วเหรอดูได้เหรอ
ดูได้ไหนให้ดูหมดแล้ว
หันก้นใครไป
ปล่อยเขาหาที่เล็ดเลย
ฟังไหนฟังไหนได้กับว่าเกี่ยวมันพร้อมมันแก
เว้ย
เฮ้ยจะไปปิ้นตกแล้ว
มันเปื้อนนะกาหลังเนี่ย
นัดเท่เท่เท่
เฮ้ยหันมาเฮ้ยหันหน้ามาแล้วหันมากล้อง ต้องเก๊กกันได้นะ
เฮ้ยจะไปใคร ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
ถ่ายเลยได้
โอ้ยเหี้ย
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ บนโลกนี้คนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครก็แค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม